นะครับกาเบอร์หนึ่งนะครับข้างๆผมนี่คือหัวหน้าเท้งนะครับ หัวหน้าพรรคประชาชน วันนี้ได้ลงมาพบปะเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดบ้านโป่งนะครับ
ชาวบ้านโป่งทุกท่านนะครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้มาพร้อมกับว่าที่นายกชัยรัตน์มาทวงคืนบ้านโป่งมาทวงคืนราชบุรีให้เป็นของประชาชนทุกคนนะครับ พี่น้องครับเบื่อกันหรือยังกับการเมืองเก่าเบื่อกันหรือยังกับการเมืองระบบอุปถัมภ์ถึงเวลาแล้วหนึ่งกันยายนโอ้โหขอบคุณมากรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามรักษาเนื้อรักษาตัวขับขี่ปลอดภัยนะครับทุกท่านครับหนึ่งกันยายนนี้ครับช่วยกันออกไปแสดงพลังช่วยกันออกไปส่งเสียงดังๆว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะทวงคืนบ้านโป่งทวงคืนราชบุรีให้เป็นของประชาชนทุกท่านสวัสดีครับคุณลุงข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สามนิ้วด้วยชูสามนิ้วแต่กาเบอร์หนึ่งนะพี่นะสามนิ้วแต่กาเบอร์หนึ่งโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโป่งทุกท่านนะครับบริเวณหน้าสถานีตำรวจนะครับอ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปจอดสวัสดีครับเดี๋ยวลงไปหานะครับ
ผมเองนะหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ
เข้าคูหาครับ
ฝากด้วยนะคะหนึ่งกันยายนนี้ค่ะ
เป็นเป็นสมาชิกพรรคอยู่แล้วค่ะเมื่อวานนี้เองสดๆร้อนๆเลย
สวัสดีครับ
สดเมื่อวานมาเลยครับมา
ตลอดชีพ
อ่า
ร่วมด้วยช่วยกันไปตลอดชีพ
ขอบคุณนะครับ
ได้เลยถ่ายกันยังไงดีเดี๋ยวผม
เอาเอาถ่ายเซลฟี่เข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่าย
ข้างนอกดีกว่าครับ
พี่บุญพี่บุญ
เอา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 ขอบคุณครับพี่
ครับสวัสดีครับครับผมเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนมาเยี่ยมนะครับพาพี่ชัยรัตน์มาด้วยนะครับเบอร์หนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ใช่แล้วดีใจไหมอ่ะ
ดีใจมาก
ปลื้มมาก
หัวหน้าไม่ต้องหาเสียงหนูเลือกเลย
โอ้โหนอกจากพี่เลือกแล้วขอทุกคนในอำเภอเลือกด้วยได้ไหม
ได้โอ้โหนี่มาได้กำลังใจมาเป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ที่บ้านมีกี่คนครับ
จำไม่ได้แล้วตอนนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
จำไม่ได้
ตื่นเต้นอย่าลืมเบอร์หนึ่งนะ
อยู่อยู่อยู่ในอยู่อยู่บ้านเราหมดเลยป่ะครับ อยู่ในอยู่ที่นี่หมดเลย ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
อยู่ต่างจังหวัดก็ให้เลือกพรรคนี้ค่ะ
ต้องกลับมาเลือกกลับมาเลือกด้วยนะ
เอาให้สำเร็จนะพี่
ครับผม
เอาให้สำเร็จนะ
ฝากนโยบายด้วยเผื่อช่วยขาย ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยนะครับ
ต้องต้องขอแรงด้วยนะ
ครับกาเบอร์หนึ่งนะครับข้างๆผมนี่คือหัวหน้าเท้งนะครับหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้ได้ลงมาพบปะเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดบ้านโป่งนะครับ
ชาวบ้านโป่งทุกท่านนะครับผมณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้มาพร้อมกับว่าที่นายกชัยรัตน์มาทวงคืนบ้านโป่งมาทวงคืนราชบุรีให้เป็นของประชาชนทุกคนนะครับ พี่น้องครับเบื่อกันหรือยังกับการเมืองเก่าเบื่อกันหรือยังกับการเมืองระบบอุปถัมภ์ถึงเวลาแล้วหนึ่งกันยายนโอ้โหขอบคุณมากรถมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามรักษาเนื้อรักษาตัวขับขี่ปลอดภัยนะครับทุกท่านครับหนึ่งกันยายนนี้ครับช่วยกันออกไปแสดงพลังช่วยกันออกไปส่งเสียงดังๆว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะทวงคืนบ้านโป่งทวงคืนราชบุรีให้เป็นของประชาชนทุกท่านสวัสดีครับคุณลุงข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้สามนิ้วด้วยชูสามนิ้วแต่กาเบอร์หนึ่งนะที่นะสามนิ้วแต่กาเบอร์หนึ่งโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโป่งทุกท่านนะครับบริเวณหน้าสถานีตำรวจนะครับอ่าเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปต่อสวัสดีครับเดี๋ยวลงไปหานะครับขออนุญาต